เต้ยพงศกรดีใจได้เป็นลัคกี้แฟนของอินยอง GOT7 แต้มบุญสูงมากๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมว่านักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยอย่างเต้ยพงศกร เขาก็ชื่นชอบในวงของ GOT7 เป็นอย่างมาก ซึ่งถ้ามีโอกาสก็ตามไปแทบจะทุกงานเลยทีเดียวก็ว่าได้ อย่างก่อนหน้านี้ก็ได้มีโอกาสได้เจอกับแจ็คสัน GOT7 ที่รายการทีวี เป็นคนที่ JB GOT7 จำได้ เอาเป็นว่าแต้มบุญของเขาสูงเหลือเกินนะครับคุณผู้ชม และล่าสุดทางเจ้าตัวก็ได้ไปคอนเสิร์ตเดี่ยวของจินยอง GOT7 นั่นเองที่เดินทางมาจัดที่ประเทศไทย และล่าสุดที่ผ่านมาในฐานะของอากาเซ่คนหนึ่ง ซึ่งในงานก็ได้มีการลุ้นลัคกี้แฟนเพื่อขึ้นไปถ่ายรูปและรับของขวัญสุดพิเศษจากจินยอง ซึ่งผลก็ปรากฏว่าจินยองจับสลากได้ที่นั่งของเต้ยเองกับมือโดยไม่มีการเตรียมกันใดๆทั้งสิ้นทำเอาดีเจนุ้ยและล่ามตกใจกันยกใหญ่ ซึ่งหนุ่มน้อยจินยองก็ชมว่าหล่อมากอีกด้วยทำเอาเหล่าอากาเซ่กรี๊ดสนั่นฮอดีใจกับพระเอกหนุ่มไปด้วย หนุ่มเต้ยยังสร้างความน่ารักน่าเอ็นดูต่อแฟนคลับเป็นอย่างมากตั้งแต่เดินขึ้นเวทีตอบคำถามผิดๆถูกๆตัวสั่นเพราะตื่นเต้นหนักมาก ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าเขียนโน้ตเองกับมือแต่ไม่คิดว่าจะได้ แต่ก็แอบเผยเคล็ดลับมือทองว่าก่อนหย่อนกระดาษโน้ตลงในกล่องนั้นได้ท่องนะโมไว้3จบ พร้อมคาถาบูชาพระพิฆเนศเรียกได้ว่ามูเตลูแบบขั้นสุดเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และในตอนที่รอจินยองได้เขียนของขวัญให้เหล่าแฟนๆก็ได้บอกให้เต้ยถอดแมสออกเผยให้เห็นความรอ เต้ยก็ไม่กล้าบอกว่าตัวเองทำงานทุกวันกลัวจะทำให้จินยองไม่สบายได้ สร้างความน่ารักเป็นห่วงศิลปินที่ชอบเข้าไปอีกทำเอาแฟนๆต่างก็ชื่นชมและไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์การเป็นดาราแต่อย่างใด แต่ใช้แต้มบุญของตัวเองกับการมูเตลูล้วนๆเลยก็ว่าได้นะครับ งานนี้ก็ทำให้คนอิจฉาหนุ่มเต้ยกันอย่างหนักมากจริงๆนะครับคุณผู้ชม